สิบหก ความรู้ความฉลาดที่เป็นเฉโกนั้นจะยังมีไม่มีอะไรพัฒนาใหม่ออกไปจากภาวะหนึ่ง คือคงยึดความเที่ยงแท้เดิมๆตามที่เคยยึดถือมาแต่ไหนแต่ไรอยู่เป็นหนึ่งอย่างเก่า ไม่มีอะไรใหม่เป็นอื่น อัญญะออกไปเลย เช่น เชื่อมั่นว่า“พระเจ้า”หรือ God นั้นเป็นหนึ่งจริงจังเที่ยงแท้คงที่ ทั้งๆที่“พระเจ้า”นั้นคือสิ่งสมมุติกันขึ้นมาแค่ในห้วงความคิดเท่านั้น ไม่มีใครสัมผัส“พระเจ้า”ด้วยตา หู จมูก ลิ้น กาย ของคนผู้มีชีวิตเป็นๆในโลกได้เลย เพราะ“พระเจ้า”ที่แท้นั้นแค่อุปทาน เพราะลึกลับอยู่จนป่านนี้ ในแต่ละศาสดาที่เป็นเทวนิยม ไม่รู้จักรู้แจ้งรู้จริงกรรมวิบากดีพอ ซึ่งตัวศาสดาเองแท้ๆได้กระทำกรรมของตนเอง สะสมกรรมเป็นผลเป็นวิบากมาเอง จึงมีความรู้ความฉลาดเป็นพระธรรมมาสั่งสอนนั้นๆ หรือคำสั่งคำสอนของพระศาสดาแต่ละองค์ในแต่ละศาสนาเทวนิยมทั้งหลายที่นับถือเป็นคัมภีร์หลักกันอยู่นั้น ที่แท้ๆคำสั่งสอนทั้งหลายที่ท่านมีนั้น มันก็ของพระศาสดาเองนั่นแหละที่สั่งสมมาเองแท้ๆ ทว่าพระศาสดาของเทวนิยมนั้นไม่รู้ตัวเอง อัตตาว่าโดยสัจจะแล้วคำสั่งคำสอนของพระศาสดาแต่ละองค์ ก็คือคำสั่งสอนของพระศาสดาเองเท่าที่มี ที่แต่ละพระองค์ได้สั่งสมมาเองด้วยกรรมวิบากของตน อัตตนียา แต่พระศาสดาไม่มีปัญญารู้จักรู้แจ้งรู้จริงในกรรมวิบากที่พระศาสดาเองกระทำมาเองแท้ๆ สะสมมาแต่ละชาติจึงมีของตนเองมาสอนอยู่อย่างเต็มสิทธิ์ แต่พระศาสดาไม่รู้ความเป็นของตนนี้ มันจึงเป็นอจินไตยอยู่